วงคองสีน้ำเงิน คอมแคร์สีเขียว คอมแคร์ครับ หญิงทักทายไปโน่นเลยครับ
คู่ต่อไป
ต้องเก็บบอลเอง
คู่ต่อไปกรีนเฮาส์กับอบตนพดล
คู่ต่อไปกินเฮากับอบต.นพดลนะครับ ประชาชนกินเฮา กับอบต.นพดลให้เตรียมเลยนะครับ
อบตโบ
อบต.โบนะครับ กินเฮาเห็นวอร์มอยู่ เป็นเด็ก15 ปีหรือเปล่า
ประชาชนกรีนเฮาส์
ประชาชนนะครับ
ประชาชน
ดูดมาลงพื้นมาครับ วงคล้องปล่อยออกไปแล้วเอาบอลทุ่มครับ ไอ้โน้ตเล่นกันจะเข้าในสนามบอล ไม้จะไปกระแทก เสียบมือกันนะหนู ไปทุ่มครับ ขอมแค่ อนุสิทธิ์ อันแดงครับ ไม่มีหมายเลขด้วยนะครับ พลิกบอลอนุสิทธิ์ยิงตะวัน บังไว้ได้ เซฟไว้ได้แบงมา ปั๊มบอล
เบญจรงค์สุขดี
ขึ้นมา เบญจรงค์ครับ รูปร่างดีครับเบญจรงค์
ไอ้เบญจรงค์อยู่พังอาตาอยู่พังอาตานะ
ข้อมูลจากคุณโกมินครับ ขอมแคครับ จริงลูกเลียดไปกับพื้นมา ประตูปัดไปได้ครับ ขอมแคสีเขียวครับ ในลูกเตะมุม ตั้งกำแพงอนุสิทธิ์ครับ เบญจรงค์ครับแตะขึ้นมา ไปได้ครับ วงคล้องดาวหน้าขึ้นไปไม่ได้ครับ คอมแคใหญ่กว่าแพ็กได้ครับโอ้ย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 เจ็บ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 ยังเล่นต่อ ลูกยังไม่ตายไหลไป วงคล้อง เกี่ยวบอลเข้ามา ได้ไม่ได้ ผ่านมาหน้าประตูยิงไม่ยิง โอ้ย กองเชียร์เอามือทุบดินเป็นการใหญ่นะครับโอ้โห อย่าตีแรงครับเดี๋ยวย่าจะตายหนู สนุกครับบอล7 คน ของแค่ เปิด สั้นๆมา
โอ้โหนี่คนรอบสนามคนรอบสนามเลยนะ
ของแค่ เป็นบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมครับเป็นเสน่ห์ของบึงมาน
โอ้โห
อาจารย์ประสิทธิ์ดำนินบอก ถ้าฉันปลดเกษียณแล้วก็
ขอให้จัดต่อนะ
ขอให้คนอื่นจัดต่อเด้อ
ไม่เหมือนเขาแก้ว
นิมนต์นะ
อ่า
อาจารย์อนันต์มีสุขได้ ทอดผ้าป่าจัดบอลต่อ <laughs> เปิดแดงมาโอ้ผ่านหน้าประตูครับไม่มีใครเลยครับ กรรมการให้คอมแคได้เตะมุมครับ
อืมคนดูรอบนี้
ช็อตคอร์เนอร์สั้นๆเข้ามา บางคืนกับหลังไปครับคอมแค หยอดเข้ามากลางไปแล้วครับวงคล้อง ลุยไปออกด้านขวาพลิกได้ไม่ได้คืนกลับหลังเอ้าติดบังกันอยู่สองเขียวหนึ่งน้ำเงิน สีเขียวฉกไม่ได้ครับ ทำไงจะผ่านหน้าประตูเรงเสียวอย่าเสียว ติดมากรรมการให้เล่นต่อบอลทูแฮนด์ เป็นจะลง สับขาหลอก เจ้าเกมเรียกเพื่อนเรียกเกม ผมของไปแล้วครับไปได้ไม่ได้ไม่ได้ครับ ติดกึกติดกักติดยักติดยึกลุยมาเข้ามาใกล้มา ไม่ได้ครับโอ้โหรูปร่างได้กัน ทีมออกไป ของแท้ครับ ผมของสูดหายใจเฮือกแล้วเอาไม้ ทุบเข้ามาเปิดมากลางพลิกได้ไม่ได้คืนกลับมาหลังเซตบอลกันใหม่ ตะวัน สมแสงไปครับจอมเก๋า ของวงคอง วันไปถึงหน้าประตูได้ยิงไหม ยิงแม่ ติดบล็อกไว้ได้
ตะวันในบ้านมันอยู่ตรงไหนนะหมู่อะไร
อยู่คลองพิไกรหมู่สี่
เออ
อ่าอยู่ซอยใกล้ๆซอยเดียวกับผมแล้วไปซอยหมู่สี่ซอยหนึ่งผม
เขาเรียกบ้านอะไร
บ้านหนองกระบือ
บ้านน้องกระบือ
แต่ว่าผู้เล่นมันมาจากวงคลองแถวๆหนองตาสังอะไรแถวนั้นให้ตะวันไปเล่นให้เขา
ของที่ร้านนี่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทางเนี้ยทางแถวลาดกระบืออะไรหนองตาสังอะไร
เอ้ย วงคอง ตัวหลักอยู่หนองตาสัง
ไปทางโน้น
ส่วนต่อไปอบต.นพดลกับแดงดำครับ เตรียมตัวเลยนะครับ กินเฮานะครับกับกินเฮา กินข้าวกับอบต.นพดลครับ เป่านกหวีดได้หวานมากครับอาจารย์นนจันทร์ แอคชั่นก็ได้ด้วยนะครับ
เล่นบอลด้วยนะ
เป็นบอลด้วยนักบอลเป็นคนเป็นบอลนะ ไปเลยนะครับ
แต่บอลหญิงเล่นมัน บอลหญิงก็เล่นมันโอ้โหมา เล่นดีอ่ะ มาจากคลองลานก็มา
บรรยากาศที่ดีครับ ลงเข้ามาครับโอ้โหเกี่ยวยิงทันทีไม่ได้ครับเป็นจะลง ส่งคลองตะวันครับ ของแคซัดยาวมา ตะวันปล่อยผู้สาประตู 13 องเทพ เอี่ยมอ่อนครับ ไปได้ไม่ได้ถึง มุมธง ของแขทุ่งมาครับ อนุสิทธิ์ อุ้ย อนุสิทธิ์ ยำจับ ใส่เหลืองไปครับอนุสิทธิ์ ยำ กระเจกกระเจกนะครับ หมายเลข8จีรวัฒน์ เจ็บไปเลยครับแต่ยังไหว เปิดบอลขึ้นมาจากประตูครับของแค ยาวไป ได้จีรวัฒน์ เอี่ยมวิบูลย์ ตะวัน อกพักบอลได้สวยครับเวสิก ของแคได้ฟาวครับ เปิดมาเปิดยาวมายัง 0-0 อยู่ เบาเบาหน่อย ไหวแล้วครับไม่ได้ครับของแคซัดยาวมาตะวัน ไหลไป หมายเลข8ครับ จิรวัฒน์ได้บอลครั้ง จากการทุ่มคืนไปให้เพื่อนมาแล้วครับ เป็นจะลงครับไหลออกมาด้านขวา ประตู ออกมาสกัดไม่ได้ครับ ธีรวัฒน์เปิดยาวให้ หมายเลข89มา ของ หนองตาสังยิงประตูรับกระชอกรับอีกทีครับ กรรมการเป่าฟาวล์นะครับ ท้าผู้รักษาประตู ไปขอโทษดูกันหน่อย เงิบครับ กรรมการ ถามผู้รักษาประตูไหวไหม ไหวครับ คอมแคเปิดบอลขึ้นมา คอมแค เปิดให้ออกไปครับ
ที่กำลังวอร์มนี่ก็คือที่
แล้วก็กินเฮา อบต.นพดลครับ อายุรวมกันที่500 ปีพอดีเลย อนุสิทธิ์ ธีรวัฒน์
โบใส่เบอร์หน่อยเบอร์
เตะ ความยาวมาครับ
ใส่เบอร์ใส่เบอร์
ของแค เบญจรงค์
เอาปากกามาคืนด้วยนะ
ค่าเสื้อไม่แพงค่าเหล้าแพงครับ บังไว้ครับคอมแค่ วงคล้องวงคล้อง วงคล้องจากน้องตาสัง เอาหลัง เรียบสาวได้ครับเร็วทันทีครับอนุสิทธิ์ของแก ตั้งบอล ถึงลูกถึงคนครับคู่นี้ กรรมการสงกรานต์เป่าหมดเวลาครับ เสมอกันไปครับ 0-0 เอาขอโทษขอโพยกัน จับไม้จับมือกัน น้ำใจนักกีฬาครับสปอร์ตแมนชิพ
ผลการแข่งขันนะครับเสมอ 0-0 นะครับ สายนี้คะแนนเท่ากันหมดเลยครับนะเพราะฉะนั้นตัวแทนของคอมแคร์กับ วงคล้องครับนะแล้วก็คุยประดูนะครับ พบที่ กองในการด้วยครับ เพื่อจับฉลากที่1ที่2ในสายนะครับ อีกหนึ่งทีมก็จะตกรอบครับนะคะแนนเท่ากันหมดเลยครับสายนี้
ดี